ขั้นที่ 6 นะคะ การบันทึกรายการลงในสมุดบัญชีทั่วไป เข้าที่ 8 ค่ะ บัญชีค่ะ บัญชีรายการบัญชีค่ะ กดอัตโนมัติค่ะ โอเคค่ะ เลือกสมุดนะคะ 7 ค่ะ สมุดรายวันทั่วไปนะคะ กดโอเคค่ะ จากโจทย์นะคะ วันที่ 1 เดือน 1 2011 นะคะ หุ้นส่วนนำเงินสดมาลงทุนเพิ่มคนละ 25 ล้านบาทนะคะ วันที่นะคะ เราจะใส่ตามโจทย์เลยค่ะ รหัสบัญชีนะคะ เลือกเงินสดค่ะ 75 ล้านนะคะ เครดิตทุน A ค่ะ 25 ล้านนะคะ เครดิตทุน B ด้วยนะคะ 25 ล้านนะคะ ทุน C 25 ล้านค่ะ จากนั้นกดเก็บข้อมูลค่ะ โอเค รายการต่อมานะคะ วันที่ 1 เดือน 10 2012 นะคะ ซื้อที่รถยนต์จำนวน 2 คันนะคะ เป็นเงินสด 2 ล้านบาท มีอายุใช้งาน 8 ปีนะคะ ใส่วันที่ค่ะ วันที่ 1 เดือน 10 2012 นะคะ อันนี้นะคะ เราจะเดบิตยานพาหนะนะคะ 2 ล้าน เครดิตเงินสดนะคะ 2 ล้านเหมือนกันนะคะ กดเก็บข้อมูลค่ะ